ปราสาทพนมรุ้งเนี่ย ความจริงนะ ตั้งแต่เริ่มบูรณะปฏิสังขรณ์เนี่ยหม่อมเจ้ายาใจจิตรพงศ์ บูรณะปฏิสังขรณ์โน่นตั้งแต่ผมยังเป็นนักศึกษา ขรรค์ชัยยังเป็นนักศึกษา หม่อมเจ้ายาใจจิตรพงศ์เนี่ยเป็นโอรสสมเด็จเจ้าฟ้านริศรานุวัติวงศ์ ท่านสอนอยู่คณะมัณฑนศิลป์มหาศิลปากร เขาก็แต่งตั้งให้เป็นแม่กองเป็นผู้อำนวยการบูรณะด้วยวิธีการอะนาสติโลซิส คือใช้หินก้อนเดิมเอากลับมาซ้อนกันใหม่ เป็นเทคโนโลยีทันสมัยที่สุดในสมัยโน้นอาจจะรวมทั้งสมัยนี้ก็ได้นะครับ ผมยังเป็นนักศึกษา มาดูตั้งแต่แรกได้ตั้งแต่แรกเขาทำกันนั่นแหละ จะบอกให้นะผมเดินขึ้นไปถึงยอดนะ ถามว่าทำไมก็ดินมันพอก
ประมาณปี 2500
ปีซะ50 กว่าปีมาแล้วอ่ะ 2507 ผมเข้าเป็นนักศึกษานี่เริ่มพัฒนาประมาณ80809อ่ะ
เป็นเนินดิน
เป็นเนินดิน
ต้นไม้เพียบ
เพียมันต้นไม้มันไม่มากหรอกข้างนอกเนี่ยมากแต่ว่าตรงนั้นน่ะไม่มากสมัยก่อนเนี่ยรถเข้ามาถึงจอดอยู่ข้างหน้านู่น ทางเข้ามีทางเดียว และต้องลัดเลาะอ้อมมาโน่นเขามีไอ้เรดาร์ฐานอากาศ ต้องผ่านสถานที่ของทางอากาศเข้ามาถ้าฐานอากาศเขาไม่เข้าก็เข้าไม่ได้นะ นี่คุณขรรค์ชัยเขายังเคยมานอนอยู่นี่นอนอยู่ข้างหลังเนี่ยมันมีบ้านพักข้าราชการของกรมศิลป์เขานักโบราณคดีเขานอนอยู่เนี่ย ยังนึกถึงอยู่พี่สามารถทรัพย์เย็นเขาเป็นรุ่นพี่ผมเขาเป็นผู้อำนวยการดูแลที่นี่อยู่ โอ้ย สามารถทรัพย์เย็น พ่อเขาชื่อตมิ ตีข้องวงพิพาท ข้าราชการกรมศิลป์ บ้านอยู่หลังวัดระฆัง ข้างเมน คุมิ สามารถทำเองเขามีความสามารถอยู่อย่างฉกาจฉกรรจ์มาก ทำกับแกล้มอร่อยชิบหาย กับแกล้มเหล้า
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้โหโคตรเลย ทำหาอะไรก็อร่อย ก็ทำน้ำพริกเลี้ยงคุณขรรค์ชัยเลี้ยงผมเนี่ยนะก็บอกพี่สาวเฮ้ยพี่มาศนี่มันน้ำพริกอะไรกูก็ไม่รู้เหมือนกันอ้าวแล้วมันจิ้มอะไร เอาผักเอาเมื่อมาพี่ไปซื้อผักมาจากไหนกูไม่ได้ซื้ออ้าวแล้วมาจากไหนกูเด็ดเอาตามเนี่ยรอบๆพนมรุ้งเนี่ยว่าไอ้ห่าเป็นงานบัตรมันออกรสฝาดๆเปรี้ยวๆไงมันอร่อยไง
โอ้ กินผักพนมรุ้งอ่ะ
นี่แหละสามารถทรัพย์เย็น
อยู่ตรงนี้
และสามารถทรัพย์เย็นนี่แหละเป็นคนเล่าให้ผมฟัง
อืม
ต้นไม้เนี่ยอยู่หลังปราสาทเนี่ย เขียนป้ายไว้ ต้นผี ป้ายเบ้อเร่อเลยต้นผี ผมบอกก็ดีเหมือนกันเว้ยผีก็ <laughs> ก็ดีเหมือนกัน พี่มากเป็นคนเล่าให้ฟังอีกว่าเฮ้ยมึงรู้ไหม ท่านอธิบดีเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
เออ
มาที่นี่อ้าวแล้วไง แล้วมาดูต้นนี้ป่ะมาที่วะ ท่านเห็นแล้วว่าไงเปล่าท่านไม่ได้ว่าอะไรท่านเพียงแต่แนะนำว่านี่สามารถ ฉันมาเปลี่ยนป้ายซะ กูก็ถามว่า ท่านอธิบดีจะให้เปลี่ยนว่าไง ฉันว่าควรจะเป็นต้นโยนีปีศาจ
<laughs> โอ้สุภาพขึ้นมาทันที
ว่าอธิบดีมาจากผู้อำนวยการกองวรรณคดีและประวัติศาสตร์
อ๋อ โยนีปีศาจเออ
จบอักษรศาสตร์จุฬา
เออ
แต่ก่อนเนี่ยตอนทำไอ้ปราสาทพนมรุ้งเนี่ยคือผมมันมาบ่อยมากอย่างน้อยสุดปีละครั้งนี่ต้องมาแล้วมานอนกินเหล้าอยู่แถวเนี่ยกับไอ้พวกโบราณคดีที่อยู่ที่เนี่ยท่านสุภัทรดิต ครั้งหนึ่งเสด็จมาและเอานักศึกษามาทั้งคณะโบราณคดี
โอ้
ผมจ้างช่างภาพมากล้องถ่ายรูปมาด้วยกล้องถ่ายหนัง16ไอ้8 มิลท่านสุภัทรดิตเสด็จมาที่นี่ ท่านยาใจเนี่ยเป็นผู้อำนวยการบูรณะปฏิสังขรณ์
อืม
หม่อมเจ้าสุภัทรดิตเนี่ยโอรสสมเด็จกรมพระยาดำรง
อืม
ท่านยาใจเนี่ยโอรสเจ้าฟ้านฤทธิ์
มันผลิตอืม
เนี่ยมานี่กันที่นี่ผมเนี่ยเป็นลูกศิษย์มา เดิน จากพนมรุ้งเนี่ยดูพนมรุ้งแล้วไปปราสาทเมืองต่ำ แล้วไปไงไม่มีถนนเดินเสด็จพระราชดำเนินนั่นแหละหม่อมเจ้าสุภัทรดิตเสด็จลงจากเขาพนมรุ้งลงไปปราสาทเมืองต่ำ
ดำเนิน เออ
แล้วต้องเดินกลับนะก็มันไม่มีรถไง ข้ามคันนาไปเนี่ย อ้าวผมก็จ้างช่างภาพแบกกล้องไปถ่ายหนัง8 มิลไปด้วย เนี่ยประสบการณ์เก่าๆประมาณพ.ศ. 1800 หรือประมาณ700 ปีมาแล้วเนี่ยเมืองพิมายเริ่มลดความสำคัญ
อืม
ประชากรย้ายออกไปจากไปอยู่ที่อื่นเมืองพิมายพนมรุ้งเนี่ยทั้งหมดมันคู่กันเวลาพูดถึงพิมายก็ต้องเอ่ยถึงพนมรุ้งเลยเวลาเอ่ยถึงพนมรุ้งก็ต้องพูดถึงพิมายด้วยมันคู่กันนะครับ ประชากรย้ายไปอยู่ที่อื่น ไปไหน เท่าที่เห็นนะครับเท่าที่รู้ หนึ่งไปเมืองพระนครหลวงคือไปอยู่นครธม
เพราะมันไม่มันเดินทางกันได้เออ
มันไปง่ายๆมันไปสบายมากลงละหารทรายไปนี่ออกช่องตะโก สอง ไปเมืองราช
อืม
ของพ่อขุนผาเมืองคำถามว่าเมืองราชพ่อขุนผาเมืองอยู่ไหนตอบว่าอยู่เมืองเสมาอำเภอสูงเนินลำตะคองทุกวันนี้
ก็ใกล้ๆกัน
ต้นน้ำมูล ลำตะคองเนี่ยเป็นต้นน้ำมูล เพราะนั้นเมืองพิมายเมืองพนมรุ้งเนี่ยลดความสำคัญคนค่อยๆทยอยออกย้ายออก ถามมาแล้วเมืองพิมายพนมรุ้งเป็นอะไร ตอบ เป็นสยาม เดิมทีเนี่ยพูดภาษาเขมรแล้วเขาก็พูดภาษาเขมร ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นอื่นเขาไม่ได้เป็นอื่น
ทำไมครับ
ประมาณพ.ศ. 1980 หรือ587 ปีมาแล้ว พระเจ้าแผ่นดินอยุธยา บอกเกณฑ์ทัพ บอกให้เมืองเสมาเตรียมพร้อมให้เกณฑ์คนไว้ กูจะยกมาตีพนมรุ้งพิมาย
โอ้
จะยกมาตีพิมายพนมรุ้งคือประกาศไปมันต้องประกาศอยู่แล้วเพราะว่าต้องเตรียมพลต้องเกณฑ์คนต้องเกณฑ์ทหารไพร่พลตะบงตะเบียงเต็มไปหมดมันก็เป็นที่รู้กันประกาศออกไปรู้แล้วทุกคนรู้กันหมด
เกณฑ์คน
ชิบหายสงครามใหญ่เกิดแน่ เจ้าเมืองพิมายเจ้าเมืองพนมรุ้ง ยอมอ่อนน้อมอยู่ในอำนาจอยุธยา เมื่อปลายแผ่นดินพระเจ้าสามพระยา
โอ้ตั้งแต่ต้นเลย
ยอมอ่อนน้อมเมื่อพ.ศ. 1980 ทั้งหมดนี้อยู่ในเอกสารมีหลักฐานครบถ้วนนะครับอยู่ในพระราชพงศาวดารฉบับปลีกซึ่งมีพูดรายละเอียดไว้หมดตอนนั้นเนี่ยเมืองเสมาอำเภอสูงเนินก่อนหน้านั้นเนี่ย พระบรมไตรโลกนาถยกให้เป็นเมืองนครราชสีมาแล้วเมืองนครราชสีมาครั้งแรกอยู่ที่โน่นแหละอยู่แถวโน้นแหละนะครับ เพราะฉะนั้น เมืองนครราชสีมาที่อยู่อำเภอสูงเนินก็ดูแลเมืองพิมายกับเมืองพนมรุ้ง เมืองเสมาก็คือเมืองราชนั่นแหละ ของพ่อขุนผาเมือง แต่ชาวบ้านเรียกเมืองเสมา ก็เป็นชาวสยามอยู่แล้วเพราะเป็นชาวสยามที่สืบเนื่องจากเสียมกุกที่ปราสาทนครวัด คำว่าชาวสยาม หมายถึง คน มึงมาจากไหนไม่สำคัญเดิมทีโคตรพ่อโคตรแม่มึงพูดภาษาอะไรก็ไม่สำคัญ แต่ตอนเนี้ย มึงใช้ภาษาไทย เวลามึงไปตลาดซื้อขายเนี่ยมึงพูดภาษาไทยในการสื่อสารกับคนอื่นมึงใช้ภาษาไทยเป็นภาษากลางเขาถือเป็นชาวสยามหมด ไม่ว่า เขาจะมาจากเดิมทีพ่อแม่เป็นเขมรเป็นมอญเป็นมลายูเป็นเจ๊กแปะอะไรที่ไหนไม่สำคัญแต่พอมาถึงมาอยู่ตรงนี้ปั๊บเองไปตลาดได้พูดภาษาไทยในการสื่อสารกับคนอื่น
อืม
เขาเรียกมึงว่าชาวสยามเพราะฉะนั้นเมืองราชเนี่ยเป็นต้นตอชาวสยามเสียมกกอ่ะ เมื่อเมืองพิมายอยู่ under เมืองราชเมืองสูงเนินเมืองเสมา
อืม
ก็ต้องพูดภาษาไทยเริ่มต้นพูดภาษาไทย เวลาไปตลาดอ่ะเวลาไปซื้อของเวลาคนอื่นเขาพูดด้วยก็ต้องพูดภาษาไทยท่านเอง นานเข้ามันก็เป็นชาวสยามเองอ่ะเพราะฉะนั้น นับตั้งแต่เมืองพิมาย เมืองพนมรุ้ง ขึ้นอยู่กับ เมืองสูงเนินเมืองสยาม
อืม
คนพิมายดั้งเดิมที่พูดเขมรก็ทยอยเปลี่ยนเป็นพูดภาษาชาวสยามคือภาษาไทย ตั้งแต่อย่างน้อยที่สุดเป็นทางการเนี่ยพ.ศ. 1980 หรือ587 ปีมาแล้วตามหลักฐานในเอกสาร ยาวยืดมา ตัดฉาก มาถึงก๊กเจ้าพิมาย
อ๋อ
ก๊กเจ้าพิมายพ.ศ. 2310 ใช่ไหมพม่าตีกรุงศรีอยุธยาแตก
กรุงแตก
มีเจ้าองค์หนึ่ง
มาตั้ง
เจ้าองค์หนึ่งอยู่ในอยุธยา หนีออกจากอยุธยาไปซ่องสุมผู้คนอยู่เมืองจันทบุรี ระยองจันทบุรีก็เรียกเจ้าแขกเจ้าแขก กรมหมื่นเทพพิพิธตัวกระดำอ่ะตัวท่านดำเขาเรียกเจ้าแขก หนีไปเมืองจันทร์ พอกรุงแตกปั๊บยกมาอยู่ที่แถวปราจีนนครนายกจะยกเข้าตีอยุธยา สู้ไม่ได้กำลังน้อย หนีอีกทีหนึ่งไปอยู่เมืองพิมาย ไปตั้งอยู่ที่เมืองพิมายซ่องสุมผู้คนหวังว่าจะมากลับไปตีอยุธยาเพื่อกู้กรุงศรีอยุธยาคืน จากพม่า
อืม
ยังไม่ได้ไปสักทีคงคิดนานคิดมาก พระเจ้าตากตั้งแล้วที่ธนบุรี รู้ว่าเจ้าพิมายเป็นใหญ่อยู่ที่พิมาย เพราะว่าเป็นเจ้าใหญ่ของอยุธยาคืนปล่อยไว้ถ้าตั้งตัวเป็นใหญ่เดี๋ยวสู้ไม่ได้
ลำบาก อืม
ยกมาตีก๊กเจ้าพิมานเรียบร้อย
ยึดเลย
เจ้าพิมายหายไปไหนไม่รู้ ทำให้ พระเจ้าตาก ส่งเจ้านายมาปกครองที่เมืองนครราชสีมาก็คือดูแลเมืองพิมายด้วยทั้งหมดนะครับ คนคนนั้นคือ นายทองอิน นายทองอินเนี่ย ก็เป็นลูกของพระพี่นางพี่สาวรัชกาลที่หนึ่ง
อืม
ชื่อเดิมชื่อนายทองอิน ก็มาตั้งเป็นพระยาสุริยะอภัย ดูแลเมืองนครราชสีมาและดูแลเมืองพิมายพนมรุ้งด้วยทั้งหมด
ซึ่งต่อไป
พระยาสุริยะอภัยเมื่อรัชกาลที่หนึ่งปราบดาภิเษกเป็นกษัตริย์ คนนี้เป็นพระเจ้าหลานเธอเป็นกรมพระราชวังหลัง อยู่วังหลังศิริราชเดี๋ยวนี้
ครับ
และองค์นี้แหละกรมพระราชวังหลังนี่แหละ ที่ ลูกคนสนิท ก็คือเป็นพ่อกับแม่ของสุนทรภู่องค์นี้แหละ มีต้นฉบับ เป็นตัวสมุดข่อย เขียนเป็น สมุดดินสอ เขาเรียกท้าวเป็นกรอ่านท้าวปาจิตนางอรพิมเขียนด้วยกรแปด และไอ้กรแปดท้าวปาจิตนางอรพิมอยู่ในกรมพระราชวังหลังนี่แหละ
อ่า
สุนทรภู่ได้อ่าน เลยเป็นต้นต่อกรแปดแบบสุนทรภู่เมื่อเป็นเช่นนี้ ในที่สุด คนพิมายก็เป็นคนไทย
อ่าถูกกลืน
คนพนมรุ้งก็เป็นคนไทย
ถูกกลืนแล้ว
เมื่อพ.ศ. 2482 ประมาณ 85 ปีที่แล้วประเทศสยามถูกเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศไทยชาวสยามถูกบังคับเป็นคนไทยชาวพิมายพนมรุ้งเป็นคนไทย
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง